ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาลุย PVP กันต่อนะครับ ก็ สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะไปได้ถึงไหนนะครับ เดี๋ยวจะมา test น้องโค่ยกับพี่ดุกให้ดูคู่หูคู่ใหม่นะครับ ทีมถึกยืนชนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะรอดไหมนะฮะ ทีมที่ผมจะเล่นก็คือทีมนี้เลย อ่า ประมาณนี้เลยครับ เป็นทีมที่ยืนยืนชนอย่างเดียวนะครับ ทีมเขาเล่นอะไรอะ่ะ โอ้โห นี่มัน full damage เลยนี่หว่า จะรอดไหมเนี่ย
琥珀がいる限り大丈夫です。
โอทาเกะเรารับมือไหวนะครับ โกเซนนี่ยากเลย ตัวยากเลย
まだ夢から目覚めていないのか。
อ้าว น้องเซนจะดึงตัวไหน ดึงน้องโค่ยเหรอ คงไม่ดึงน้องโค่ยหรอกมั้ง เขาคงจะไม่ดึงน้องโค่ยผมหรอกมั้ง เอาจริงๆนะ เฮ้ย ถามจริง ดึงน้องโค่ยจริงเหรอเนี่ยอ๋อมโอทาเกะฟาดฟึบ อืมแรงนะครับเนี่ย แรงมาก
琥珀は逃げません。
すべては
ฮิวต่อ
最初の白に。
โอเคฮิวน้องหมาฮะ ผมจะฆ่าโอทาเกะก่อนเลย จะถึงไหมเนี่ย ต้องตีกดเซนก่อนเหรอ ถ้างั้นผมเลือก buff ดีกว่า อ่า ประมาณนี้ ดึงใคร ดึงน้องหมาแน่เลย เขาก็ยังดึงตัวนั้นเหมือนเดิม
みんなを傷つけないでください。
ยังไงดีครับเนี่ย ถามว่าเล่นยากไหมทีมนี้ก็ไม่ได้เล่นยากนะครับ มันวัดกันที่แบบใครจะยืนได้นานกว่ากันเท่านั้นเอง
まだ夢から
ระหว่าง damage ของเขากับทีมถึกของผม
いない。
นับเล่นแค่นี้จริงๆ ตัวไหนจะตายก่อนนะ พี่ดุกผมจะตายปะ ผมกลัวพี่ดุกตายมากเลย อ๋อ พี่ดุกตายจริงด้วยฮะ โอเค ในเมื่อพี่ดุกตายแบบนี้ก็ buff ไว้ก่อนเลยแล้วกันทุกคน ตัวอื่นอาจจะเอาอยู่นะ แต่โอทาเกะเขาแรงมากนะครับ ดึงฮิโยริโบเหรอ นี่เขาแบบไม่รู้ว่าจะดึงตัวไหนใช่ไหมเนี่ย หรือว่าเกิดการคำนวณไว้แล้วอย่างดี
すべてを忘れ、最初の白に戻る。
ถ้าผมใช้ไฟไปตรงนี้ อืม แล้วโดนดึงอีกทีนึง อ่ะไม่เป็นไรครับ โอ้โห สาดน้ำหมื่นหนึ่ง สาย speed นี้ก็ ก็ถือว่าแบบไม่ได้เบานะ อืม ประมาณสาม turn ก็ขึ้นสองหมื่นกว่าได้
まだ夢から目覚めていないのか？
เนี่ยทีมยืนถึงแล้วเนี่ย แล้วของเขาก็ไม่มีฮิวด้วยนะครับ น่าจะเหลือโกเซนตัวเดียวตัวสุดท้ายอะไรเงี้ย อืม
大丈夫。
โอ้โห แล้วทีมผมถึกหมดเลยนะ เป็นทีมที่ถึกหมดเลยนะครับตอนนี้ อ้าว ดึงน้องโคอีกเปล่า จะดึงน้องโคอีกหรือเปล่า
すべてを忘れ、
ระวัง ระวังพี่ดุ
最初の白に戻る。
พี่ดุผมสาดน้ำทีเดียวหายไปสองตัวอะไรอย่างงี้นะ <laughs> อืม โอเคฮะ โกเซนใช่ไหม เอาฟองสบู่ไปนะครับ โกเซน ปุ้ง โอ้โห สาดน้ำเกือบตาย ยังไงต่อครับ ดึง จิโซสาม <laughs> จิโซสามอันนะฮะ
残念だな。
โห ผมว่าสาดน้ำอีกทีเดียวนี่มีตายสามตัวแน่เลย
まだ夢から目覚めていないの。
เผลอๆสี่ตัวเลยนะ โอทาเกะ ต้องเก็บ stack ต่อ น่าจะยังไม่ได้ตอนนี้ ยกเว้น นั่นไงฝืนใช้ skill
琥珀がいる限り大丈夫です。
ยังไงฮะ ชูเทน ชูเทน แล้วก็นี่ อุ้ยได้อยู่นะ เพราะว่าฟองสบู่ของน้องโค่ยเนี่ย ที่ใส่ ที่ใส่น้องเซน น้องโกเซนเนี่ยยังไม่หมด
すべてを忘れ、最初の白に戻る。
นะครับ แปลว่า skill เขายังไอ้นี่ได้อยู่
残念だな。
พี่ดุกสาดน้ำอีกทีน่าจะตายได้ วางไปก็เท่านั้นนะฮะ เออ ฟองสบู่แตก แต่ว่าเสีย turn ไปแล้วนะครับ
琥珀は逃げません。
สาดน้ำ ตุ้ม โอ้โห ทั้งแถบ หายไปทั้งแถบ
あわあわの壁。
ยังอยู่อีกเหรอครับเนี่ย ยังอยู่อีกเหรอครับ ยังอยู่อีกเหรอครับ ยังอยู่อีก <laughs> เซเมสู้สุดใจ เอาฟองสบู่ไปกิน
もうおとなしくしてよ。
แปะ เรียบร้อยนะครับ เป็นไงทีมถึก ถึกจริงเปล่า ถึกสุดๆเลยไหม อีกสักรอบหนึ่งก็ได้ครับ มาเดี๋ยวมาดูว่าจะเจอทีมโหดไหม ทีมเมื่อกี้เขาเสียอย่างเดียวตรงที่ว่าเขาไม่มี ไม่มีตัวฮิวนะครับ ไม่นั้นเขาอาจจะชนะผมแล้ว อ่า ทีมนี้ไหนดูซิ มาถึงก็ชูเทนเลย พี่ดุกนะครับ ชิรานุยผมว่าเล่นพี่ดุกแน่เลยเนี่ย เอาชิรานุยมาแบบ มากันตายแบบเนี้ย อืม อาน้องโค่ย ฮิโยริโบ โอทาเกะเหรอ อาทีมเดิมของเราครับ ซีจิโซ ซีจิโซกับน้อง เหมือนเดิมนะครับ เอ้า พี่ดุก พี่ดุกกับโอทาเกะ อ๋อ ทีมนี้ โอเค โอเค ผมเข้าใจ
琥珀がいる限り大丈夫です。
แล้วก็เอานุยมากันตายใช่ไหม อุ้ย เทคอนว่ะทุกคน เดี๋ยวนะ พี่ดุกเทคอน มิติใหม่ของการเล่น
明治。
อ๋อ เขาจะเน้นพี่ดุกให้ตาย อย่างนี้นี่เอง
大丈夫。
โอเค ก็คือยังคงเก็บ damage เอาไว้อยู่สินะ
琥珀は逃げません。
ได้ครับ ขังไป
もうおとなしくしてよ。
ยังไงต่อครับพี่โยริโบ buff ไว้ก่อนเลยครับ สองขั้น ฮิว อ่า เอาไปลด damage ตัวนี้ก่อน อันนี้ buff ไว้นะครับ แล้วก็โยน turn
明治。
buff สามครบแล้ว อ่า เขาก็สามเหมือนกันนะครับ ส่วน skill นี้ก็เก็บ heal เอาไว้นะครับ เผื่อไว้ heal แรงๆ เดี๋ยวชูเทนเขาต้องตีนะครับ น้องหมาเราจะได้ heal เต็ม ตีมา โอเค เห็นปะ เต็มนะฮะ ตัวที่เราควรจะเก็บก่อนเนี่ย ผมมองว่าจริงๆควรจะเป็นชิรานุยนะ เพราะว่าชิรานุยจะได้แบบสภาวะสดถอยไง อ่าโอทาเกะเขาโดนเราคุมไปเรียบร้อย น่าเรียบร้อยนะครับ ยังไงครับพี่ดุกจะฟาดตัวไหน อย่าบอกเขาจะตีพี่ดุกผมตายอะ ได้นะ ผมบอกเลยว่าได้นะครับ อืม เขาไม่ตี
大丈夫。私の力をみんなに託します。
โอเค
みんなを傷つけないでください。
เก็บ skill ไว้นะครับ น้องโค่ย บับโลนะครับ
あわあわの壁。
เหมือนเดิม skill สาม เก็บ ชูเทนก่อนแล้วกัน ตู้มโอ้โหตาย ตายเลยครับทีเดียว
みんな頑張って。
ฮิวหมดแล้ว ถ้าเขาไม่ฆ่าดุกผมนะ อืม ถ้าเขาไม่ฆ่าดุกผมนะ อย่างนี้นอกจากโอทาเกะเขาก็ไม่มีตัวไหนน่ากลัวแล้วฮะเนี่ย
大丈夫。レイジ、ハヤテ。
ผมไม่รู้ว่าเขาดุกมาเล่นสายไหนอะ เนี่ยจีโซขึ้น
琥珀は逃げません。
จีโซขึ้นตลอดเลย ไม่โดนเลย ไม่โดนบัฟ ฟาดมาครับ เอ้า เขาไม่ยอมฟาดว่ะทุกคน
大丈夫。心配しないで。私がみんなを守るから。
โอทาเกะฟาดไป อือหือ ไม่เข้าเลยนะ เขาฟาดตัวไหนอะ เอาฟองสบู่ไป เอายอม <laughs> ยอมเฉยเลยนะฮะ โอเค โอเค เอาใหม่ กำลังสนุกกับน้องโค่ยเลยนะครับ น้องโค่ย อุ้ย สองพันหก เจอทีมยากแล้วนะครับ ทีมที่น่าจะแพ้เนี่ย น่าจะเป็นทีมแม่งู นาที่เจอมา อ่ะ กดออโต้เลยก็ได้ ชูเทนนะครับ เมื่อเจอชูเทนเราก็จะแบบ จิระนุย พี่ดุกนั่นไง พ่องูอ่ะทุกคน อ้าว เจออย่างนี้เราก็ต้องเอาพ่องูมาเล่นบ้างเปล่า พ่องูอยู่ไหนเนี่ย หรือจะไม่กันดี เขามีตัวฮิวนะ
琥珀がいる限り大丈夫です。
อ่ะ ขอให้เราเสกงูให้ตายก่อนนะครับ บัฟ เล่นเหมือนกันเลย พูดเงานะครับ เขาโจมตีเหรอ
明治
เอาว่า ชิรานุย อ่า ผมจะบัฟเป็นเสกโล่แล้วกัน
よちよちよ。
คิดจะตายเหรอ โอ้โห เอามากันตายด้วยเหรอทุกคน โอเคนะครับ จิโซ
琥珀は逃げません。
พ่องูเขาน่าใจนี่แล้วอะ ถ้างั้นเราจะบัฟสู้เลยแล้วกัน
明治
อ่า โอเค เราจะเสกโล่ เราจะเสกโล่ โล่ป้องกันนะครับ เอาไว้กันแทน damage ของเขาเนี่ยน่าจะไม่ค่อยมีนะ damage เขาจะน่าจะอยู่ที่พ่องูนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันใจนี่หรือเปล่า
みんなを傷つけないでください。
เราจะสู้ด้วยพี่ดุกันนี่แหละ วัดดวงเลยนะครับ รอบสุดท้าย พ่องูจะเหลืองูสักตัวไหมเนี่ย ถ้าสมมติว่าพ่องูตีไม่เข้า ก็ไม่มีเลือดดูดเหมือนกันนะ โอเคครับ เขาจะเล่นเสกงูหมดเลยเหรอ งั้นเราช่วงนี้เราต้อง เราต้องรีบตีพ่องูเขาให้เหลือเลือดน้อยที่สุด
明治、
เขารีบเหรอ เล่นสายเสกงูเนี่ย อืม ตีฮิวเลือด
琥珀がいる限り大丈夫です。
โอเค เก็ตละ
もうおとなしくしてよ。
何かが音を上げる波。夕焼け。
みんなは守る。
อืม พ่องูเขามาก่อน ถ้างั้นผมจะให้เสกงูน้องหมา ตอนใกล้จะตายแล้วกันครับ โหยมันฮิวเลือดฮิวเลือดเยอะมากเลยอะ จะทันไหมเนี่ย ยังมีน้องโค้ยอยู่ ตีก่อนก็ได้ครับ
よしよしよ。
นี่เห็นปะโล่ป้องกันได้ เขาจะตีพ่องูของเรา แปลงร่างแล้วด้วย อืม จะให้นุย จะให้นุยเล่นอย่างนี้เหรอ
みんなを傷つけないでください。
โอ้ยมีโอกาสแพ้สูงอะเนี่ย ถ้าไม่ late จริงๆนะครับ วัดที่วัดที่ damage late เลย
琥珀がいる限り大丈夫です。
เขาตีพ่องูเพราะว่ามันไม่โดนกี่โซนะฮะ เป็นไงเจอน้องโค้ยฟัง วางฟองสบู่นะครับ วางยา วางยา <laughs> ได้แต่ตีธรรมดานะครับ
明治。
ยังไงทำอะไรไม่ได้เสกไม่ได้ โดนฟองสบู่อยู่ เออ โจมตีไปครับหมู่แรงไม่แรงไม่รู้แต่ตีไปก่อน เอา skill นี้ไป
琥珀は逃げません。
ลด damage ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ พี่ดุก โอ้โหพี่ดุกเกือบไหม โอ้โหไม่ได้ว่ะ ไม่ตายอ่ะทุกคน เสียดายจริงๆเลย โอ้ย จะได้อยู่แล้วอ่ะทุกคน หิวขึ้นไหมอ้าวเรียบร้อยหิวไม่ขึ้น หิวไม่ขึ้นก็เรียบร้อยสิครับงี้
あわあわの壁。
แพ้แล้วถ้าหิวไม่ขึ้นเงี้ย ตีไป หนึ่งที อ้าวเดี๋ยวเขาได้ turn เหรอเนี่ย โอ้งานหยาบทุกคน โอ้ยฮิวไม่ขึ้น อ่า งั้นตีไปแล้วกันครับตีพ่องูให้เลือดเยอะที่สุดอะ พ่องู ก่อนจะถึง turn น้อง อ่ะตีไป ถ้างูตีเราไม่ฮิวนะ เอ้าพ่องูมาอีกแล้ว โอ้โห สี่พัน โอ้โหแล้วดูฮิวขึ้นมา โอ้โหแล้วดูแล้วดูฮิวขึ้นมาแบบนี้ เกมพลิกเลยทุกคนโอ้โหนิดเดียวเอง <laughs> เสียดายเลยนะครับเนี่ย ทั้งพ่องูทั้งดุก โอ้โหเรียบร้อย วัดกันนิดเดียวจริงๆนะครับ โอเคนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับน้องโค่ย ก็หลักๆก็คือ อย่างที่บอกนะครับว่าจะมาเล่นน้องโค่ยเป็นไงบ้างทุกคนคือแบบ skill น้องหลากหลายจริงๆนะทั้งเสกโล่ทั้งแบบ เอาไว้ขัดจังหวะอีกฝ่ายอย่างเงี้ย ค่อนข้างจะดีเลยนะครับเวลาเอามาเล่นจริงนะครับพอมาผสมผสานกับ combo นี้แล้วเนี่ยทำให้ทีมถึกขึ้นแล้วก็ป่วนได้ด้วยนะครับผมว่าโอเคเลย นะฮะโอเคสำหรับวันนี้ ขอตัวไปแล้วไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ